ผมเบลอหน้าเด็กไว้หมดแล้วนะครับไม่เป็นไร นี้เนี่ยอยากจะบอกผู้สื่อข่าวว่าเราไม่มีเจตนาที่จะทำลายชื่อเสียงของคุณบัวขวัญเลย ผมและชื่นชม และก็ทุกคนเนี่ยชื่นชม ผมว่าคนไทยก็ชื่นชมนะครับ ในความเก่งกล้าของคุณ บัวขาว แต่ที่สำคัญคือจิตใจของเด็ก วันนี้เนี่ย คุณ อัญวีเนี่ยพรชัยวิบูลย์เนี่ยนะครับ ก็เลย มาปรึกษาผมนะครับ ปรึกษาผมว่าเนี่ยเขาตัวเขาเองนี่นะครับ เป็นภรรยาของคุณบัวขาว แต่ไม่ได้จดทะเบียนสมรสนะครับ อยู่กินกับคุณบัวขาวมาตั้งแต่ปี 2558 นะครับ แล้วก็ซื้อบ้านด้วยกัน รู้จักกันตั้งแต่ปี 56 เดี๋ยวก็ถามเธอกันแล้วกันนะครับ ผมแค่สรุปเรื่องให้ฟังก่อน แล้วก็มีลูกด้วยกันหนึ่งคน คือเด็กหญิงพิมยาดา พรชัยวิบูลย์ตอนในใบเกิดเนี่ยจะบอกชื่อพ่อชื่อแม่ไว้เลย และวันเกิดเนี่ยคือลงที่โรงพยาบาลไทยศรีนครินทร์นะครับ น้องก็เปิดวันที่1 ธันวาปี 58 ระบุชื่อพ่อ ว่าคุณ สมบัติบัญชาเมฆระบุชื่อแม่ว่าคุณ อัญวีพรชัยวิบูลย์ นะครับ หลังจากนั้นเนี่ยประมาณสัก4 เดือน นะครับสัก4 เดือนเนี่ยทางคุณพ่อคุณแม่ก็คือ คุณเก๋เนี่ยที่คุณเก๋นะครับที่คุณเก๋คุณ อัญวีเนี่ยคุณเก๋ แล้วก็คุณบัวขาวเนี่ยก็อยากจะใช้นามสกุลเมฆบัญชา ก็เลยเปลี่ยนเป็นนามสกุลเมฆบัญชา ส่วนชื่อเนี่ย น้อง พิมยาดาเนี่ยมีสองชื่อในชื่อเล่นนะครับ ชื่อเล่นก็คือชื่อมีตัง เหตุที่ว่ามีตังเนี่ยเพราะคุณบัวขาวกับคุณเก๋เนี่ย ช่วยกันตั้ง แต่ปรากฏว่าพอทางฝ่ายคุณบัวขาวเนี่ยเอาไปเลี้ยงเขาไม่ชอบชื่อนี้ เขาเลยเปลี่ยนเป็นชื่อใหม่เป็นชื่อ ข้าวหอม เป็นข้าวหอมนะครับ ก็เลยน้องมีตังเนี่ยก็เลยมีสองชื่อนะครับ คือมีตังแล้วก็ข้าวหอมพิยดามีสองชื่อ แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยปี 59 คุณเก๋กับคุณบัวขาวก็ซื้อบ้านอยู่แถวค่ายมวย บัญชาเมฆถ้าจำได้ตอนนั้นเนี่ยอยู่ใกล้ๆกับบ้านนายกยิ่งลักษณ์ก็คือแถว โยธินพัฒนาหรือถนน โพอะไรนะ โพแก้ว3นะครับ
มันก็จะดูนี่ไปแต่มันก็จะมีการเหมือนช่วยกันไปช่วยกันมาแต่หนูบอกเลยว่าไม่ได้เป็นยอดเงินที่สูงแค่หลักหมื่นและไม่น่าจะเกิน 20,000 อะไรเงี้ยแต่ไม่ได้ตลอดนะคะไม่ได้บ่อยเท่าที่ควรอะไรเงี้ย
อือฮึ
เคยทวงถามเรื่องนี้ไหมคะเพราะว่าลูกเลี้ยงทุกวันต้องมีค่าใช้จ่ายเขาได้รับทราบปัญหาพวกนี้ไหมคะ
ค่ะ พูดตลอดนะคะพี่หนูพูดได้ใช่ไหมคะ
ได้ครับพูดความจริงครับ
ที่ก็คือเราต้องแจ้งนะคะว่าเราไม่ได้มีเจตนาที่จะมาพูดให้ ฝ่ายใดเสียหายเพราะเราก็คือครอบครัวเดียวกันนะคะก็ถ้าถามก็คือจะพูดว่าพี่เขาก็จะแจ้งว่า เขาไม่มีตังค์เงินไม่พออะไรประมาณนี้ซึ่งมันก็ย้อนแย้ง กับสิ่งที่เป็นอยู่อะค่ะแล้วก็ เก๋ก็ไม่รู้ว่าเพราะเหตุอะไรค่ะแล้วเราอาจจะคิดนะคะอันนี้คือในมุมมองนะ เก๋คิดว่าพี่เขาคงไปลงทุนค่ายใหม่อะไรเงี้ยอ่ะก็ให้เขาสักระยะหนึ่งอะไรเงี้ยเราก็ต่อสู้มาด้วยความลำบากค่ะอยู่กับลูกแค่2
พี่หนูโทษนะ
คน
ได้
แล้วเก๋ก็คือเสาหลักของครอบครัวนะคะตอนนี้ต้องเลี้ยงทั้งลูก
โทษ
หลานแล้วก็พ่อแม่นะคะที่แก่แล้วอะไรเงี้ยอยู่บ้านนอกค่ะ
อือฮึ ครั้งนี้เองเราเรียกร้องนี่คือเราเรียกร้องค่าเลี้ยงดูอะไรยังไงบ้างฮะในครั้งนี้เอง
ค่าเลี้ยงดูเนี่ยจริงๆนะคะก็คือไม่ได้เยอะนะคะแล้วก็
ฮะ
มันไม่ใช่ประเด็นหลักที่เรามาวันนี้ประเด็นหลักก็คือจิตใจแล้วก็ความรู้สึกของลูกซึ่งเก๋เนี่ยเป็นคนที่เลี้ยงลูกมาตั้งแต่น้องเนี่ยเล็กมาน้องก็อยู่กับพ่อรู้จักรู้ว่าพ่อแล้วเขาก็เรียกพ่อบัวได้ก่อนแม่อีกต่างหากค่ะ
อือฮึ
คำแรกที่น้องเรียกคือพ่อบัวเอ้ยบัวบัวอย่างเงี้ยค่ะซึ่งมันควรจะเป็นแม่ไหมอ่ะเพราะแม่เลี้ยงมากกว่าอะไรเงี้ย แล้วก็ สิ่งที่มาเรียกร้องคือสิทธิ์ในการปกครอง
ด้วยคนเดียว
รับรองบุตรด้วยคนเดียวค่ะแล้วก็ จิตใจของลูกเนี่ยมันสำคัญมากซึ่งตลอดระยะเวลาที่เราต่อสู้มาตอนนั้นอะเงินอาจจะจำเป็นและสำคัญกับเก๋มากนะคะมากๆเลยแต่ตอนนี้เก๋สามารถที่จะพอที่จะเลี้ยงลูกได้แต่ก็ไม่ได้ถึงขั้นว่าจะ ให้ทุกอย่างที่เราต้องการอยากจะให้ลูกเป็นเช่นน้องชอบเต้นน้องอยากเรียนพิเศษน้องอะไรเงี้ยซึ่งเก๋ก็ต้องจ้างทั้งพี่เลี้ยงจ้างทั้งคนขับรถจ้างไปหมดเลยเพราะเราต้องทำงานนะคะเราไม่ได้มีญาติพี่น้องอยู่ตรงนั้นเพราะเราย้ายค่ายย้ายร้านเนี่ยย้ายบ้านเนี่ยมาอยู่ใกล้ๆค่ายซึ่งมันเป็นคนโซนละฝั่งที่เราแบบไม่มีใครเลยเลยนะคะแล้วก็